มันมีเมนูอาหารนะครับที่ชื่อว่า Fra Diavolo นะครับก็จะเป็นซอสกุ้งรสจัดที่มีพริกป่นนะฮะซึ่งจะเป็นซอสที่คนอเมริกันเนี่ยนิยมรับประทานกับพาสต้านะครับแต่สำหรับคนอิตาลีนะครับอาจจะไม่ได้คุ้นเคยเท่าไหร่นักนะครับก็ต้องเรียกว่า ซอส Fra Diavolo เนี่ยครับเป็นซอสสไตล์อิตาเลียนอเมริกันแล้วกันนะครับหรืออเมริกันอิตาเลียนก็แล้วแต่นะครับวันนี้เราจะทำซอสตัวนี้ครับเพราะผมเชื่อว่าน่าจะถูกใจคนไทยครับเพราะว่ามีรสที่ค่อนข้างจะ จัดจ้านนิดหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราตั้งกระทะให้ร้อนดีนะครับน้ำมันครับหนึ่งช้อนโต๊ะสำหรับตัวกุ้งเนี่ยนะครับก็แกะเปลือกไว้หางอย่างเดียวนะครับ แล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปครับ เรียกว่าฉ่ากับไฟร้อนๆนะฮะหลังจากที่สุกดีแล้วนะครับนำออกมาพักครับ นำออกมาพักอ่าผลปิดไฟก่อนนะครับแล้วเราก็ บีบมะนาวลงไปนะฮะ ในกระทะใบเดิมนะครับจุดไฟอีกครั้งหนึ่งใส่น้ำมันลงไปครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับไม่ต้องเยอะมากหอมและกระเทียมใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับรสชาติของกุ้งที่ติดกระทะอยู่นะครับเดี๋ยวทั้งหมดจะหลุดออกมานะครับตอนนี้เราผัด หอมและกระเทียมนะครับ ให้สุกดีครับเดี๋ยวเราจะใส่ ใบไทม์นะครับลูดใบออกจากก้าน พอหอมและกระเทียมของเรานะครับมีสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะครับเราใส่ใบไทม์ของเราไปเลยครับสำหรับพริกชี้ฟ้าเนี่ยนะครับเราซอยครับ แล้วก็ใส่ลงไปทั้งเม็ดฮะยังเผ็ดไม่พอนะครับตามด้วยพริกป่นเล็กน้อยครับ ผัดให้พอหอมนะครับเราใส่ไวน์ขาวลงไปเลยครับ คนนะครับนี่นะครับรสชาติของตัวไวน์ขาวนะครับก็จะทำให้รสชาติของกุ้งที่ติดอยู่บนกระทะนะครับหลุดออกมานะฮะสำหรับไวน์ขาวเราใช้ในการทำอาหารไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะทำให้มึนเมาเพราะว่าเจอความร้อนก็ไปหมดแล้วครับหลังจากที่ไวน์ขาวเนี่ยระเหยไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเราใส่มะเขือเทศบดสับลงไปครับ คนให้เข้ากันนะครับ พาสเล่นะครับ อันนี้เป็นโหระพาอิตาเลียนครับเราฉีกลงไปได้เลยนะครับ คนให้เข้ากันครับซอสสีสวยมากๆนะครับปรุงรสฮะเกลือ พริกไทย แล้วเราก็เคี่ยวนะครับเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะฮะเป็นเวลาสิบนาทีนะครับสำหรับเส้นพาสต้าวันนี้นะครับผมใช้เส้นที่มีชื่อว่าบูคาตินี่ครับหมายเลขหกนะครับเส้นบูคาตินี่เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมดูเผินๆเนี่ยเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับสปาเกตตี้เส้นใหญ่ๆแต่ถ้าเผื่อลองดูใกล้ๆนะฮะตรงปลายของเขาจะมีรูครับก็ต้องบอกว่าเส้นตัวนี้เข้ากับซอสหลายๆอย่างนะครับจะเพสโต้ก็ได้จะมะเขือเทศธรรมดาก็ได้และก็แน่นอนนะครับว่าเข้ากับซอสฟาดิโวโลของเราด้วยนะครับก่อนที่เราจะใส่เส้นลงไปนะครับใส่เกลือลงไปในน้ำเยอะๆนะครับและน้ำต้องเดือดดีด้วยนะครับบูคาตินี่นะครับใช้เวลาในการต้มเป็นเวลาเก้านาทีครับ ในระหว่างต้มเส้นนะครับผมก็เคี่ยวซอสไปเรื่อยๆนะฮะถ้าน้ำแห้งไปเราสามารถใส่น้ำต้มเส้นลงไปได้เล็กน้อยนะครับ อ่าสักหนึ่งกระบวยครับ เส้นพาสต้าของเราอีกหนึ่งนาทีได้แล้วนะครับ น่ารับประทานไหมฮะสุดท้ายนะครับผมใส่เนยลงไปครับ เราใส่ตอนยกออกจากความร้อนแล้วก็ได้นะครับคนๆให้ให้เนยละลายครับ สุดท้ายนะครับก็แต่งด้วย Italian basil หอมๆนะครับและนี่นะครับก็คือพาสต้าที่เคล้ากับซอสฟาเดียโวโลนะครับหรือพาสต้าซอสกุ้งรสจัดที่พลนำมาฝากครับอีกหนึ่งสัมผัสพิเศษพิเศษครับ ทำอาหารอร่อยจะต้องดูรายการพลพรรคนักปรุงนะครับเพราะรายการพลพรรคนักปรุงมีแต่เมนูอร่อยๆไม่อยากพลาดสักเมนูใช่ไหมครับกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยครับ